สวัสดีจ้า พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์ มากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้องจักสิว่าข้าวเที่ยงหรือข้าวแลงหรือข้าวบ่าย <laughs> เพราะว่ามันค่ำแล้วจ้ะแต่ว่าหั้นบ่ทันได้ <laughs> อันนี้เฮ็ดกินข้าวสวยจ้าเฮ็ดแกงเขียวหวาน พ่อใหญ่อยาก เอาจัดตามคำขอฝรั่ง ไข่เจียวเพิ่นเฮ็ดเองจ้า แต่ว่าสาวอุบลก็อยู่บ่ได้คันบ่มีตำจ้าก็เลยเฮ็ดตำแครอทนำ ผักก็ได้ผักกาดจ้ะผักกาดบ้านเราผักกาดหัวใหญ่ๆจ้ะ ผลไม้ก็ได้บักส้มต้องกินหน้าหน้าอันใดมีผลไม้แนวใดก็กินแนวนั้นเนาะจ้ะมันถูก <laughs> มาเด้อจ้ะกินข้าวนำกัน Today we have um I just say lunch anyway,
Mm-hmm.
late lunch. We have a Thai green curry chicken, pineapple, carrot and beans, and we have omelette, and I have um carrot salad. Sorry, I just <laughs> trouble. <laughs> And uh, uh what's that called? I can't remember English.
Chinese cabbage.
Yeah, Chinese cabbage. We have rice today. Please come join us, and we have a, a mandarin for fruit. Ma, come join us for dinner.
Yum.
Thank you all you guys for come support my channel.
That.
ก่อนสิกินขอบคุณพี่น้องก่อนจ้าลืม <laughs> ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะเข้ามาคอมเมนต์เข้ามากด Subscribe ให้สาวอุบลไลค์แชร์ให้เนาะจ้ะลูกชายมาจากเฮ็ดงาน Come have dinner มาจ้ะน้องโฟนเอมมากินข้าวแม่เด้อละ มาเด้อจ้าน้องนุ่ง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนจ้า
Yum. <clears throat>
เอฟ ซี ทั้งลำลูกกามากินข้าวนำกันเด้อค่ะ
All right.
อืมอืมอืมข้าวทาพี่น้อง
Mm, that's good.
โดนแห้งแล้วบ่ได้กิน แต่ว่าแกงเขียวหวานสูตรของสาวอุบลนี่ สาวอุบลสิใส่อัน ผักรวมที่เขาเฮ็ดแช่แข็งขายอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็เอาอันบักนัดใส่ต่างหาก เพราะว่าสาวอุบลบ่ใส่น้ำตาล พอบ่ใส่น้ำตาลมันจะจะมีบักนัดจ้ะ ไปเฮ็ดให้มัน รสชาติมันกลมกล่อมเข้า อีกอย่างหนึ่ง สาวอุบลอะแดปเอาเองคือ <laughs> มันใกล้สิสุกเอาไข่ใส่จ้า <laughs> บ่มีใน recipe ผู้ใดดอกพี่น้อง อืม คือเฮ็ดเอาเอง
Mm, that pineapple is so good. <clears throat> That curry.
ได้
Mm, really nice.
อืม จ้ะพี่น้องจ้ะ หิวข้าว แต่เช้ามานี่ข้าไปเอาฟืนอยู่จ้ะ เอาฟืนมาดังไฟ ไปเอาฟืนอยู่ฟาร์มมัน ฟาร์มน้องสาวเพิ่นจ้ะ น้องสาวพ่อใหญ่ มาฮอดก็จะสิมา อาบน้ำเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ จนว่าบ่ายแก่แล้ว เราก็ได้กินข้าวสวยจ้ะ เลยสิเป็นข้าวสวยกับแลงนำกันจ้ะ
Mm, God, yeah, nice too.
พ่อใหญ่ตัดฟืน สาวอุบลก็เอาโทรศัพท์ไปสามเครื่อง เบิ่งหมู่ไปนำคอมเมนต์ เบิ่งหมู่ไปนำ บัดเพิ่นแล้วจั่งไปเก็บซอยเพิ่นจ้า คันว่าซั้นมันก็จะบ่มีเวลาคันเราบ่เฮ็ดเอาจั่งซั้น เพราะว่าเวลาเราไป นั่งท่าเพิ่นอยู่หั้น สามสี่ชั่วโมงเบิ่งหมู่ก็ได้หลายเดะจ้ะ สาวอุบลก็บ่อยากให้เวลาเสียไปเนาะจ้ะเนาะ ให้กำลังใจหมู่พวกกัน เมียบ่ไปนำเราก็บ่อยากไปได้พ่อใหญ่ ไปนั่ง อยู่เลาะๆนั่นก็ได้พะนะ Want to come eat first son?
No, good, thanks.
อือฮึ
Oh, that curry's good.
อืม โทษจ้ะ อือฮึ เนี่ย อืม สิเผ็ดๆไหนเว้ยบาด
That's what you need, hot curry and cold day.
อืม แดดดีจ้ะพี่น้องแต่ว่าหนาวหนาว อืม อืม ก็จะแล้วแรงแล้วจ้ะเพราะว่ามัน บ่ายแก่แล้วแหม อืม ฮ้อน <coughs> ข้าวหุงข้าวก็แล้ว แกงเขียวหวานก็เฮาก็ปรุงจ้ะ เฮ็ดหม้อใหญ่พี่น้อง ให้มันได้กินหลายคน อือหือ ปกติคันเฮ็ด อ่า แกงเขียวหวานแบบนี้พ่อใหญ่เลาจะให้เอาอั่น มันฝรั่งหั่นใส่นำแหมจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีเวลาหิวข้าวแรง เลยว่าย่าตัวเฒ่าข้อยหิว อืม ก่อนสิไปก็ได้กาแฟ ขนมปังผู้ละชิ้น ข้าวเช้า อือฮึ
Mm. Oh, that's so good.
พ่อใหญ่มักหลายจ้ะคันเป็นจั่งซี้แกงเขียวหวานเอยผัดไทยจั่งซี้คันเป็นอาหารอีสานนี่ตำแครอทเลานี่มาที่หนึ่งกับไก่อบปีกไก่อบข้าวเหนียว
First thing I ever ate in Thailand, actually. Could you?
อ๋อ Say again.
I think I was too scared to eat anything else. <laughs>
พ่อใหญ่ไปเมืองไทยใหม่ๆย่านย่านอาหารเผ็ด
Everything too spicy.
ตอนรู้จักกันใหม่ๆจ้ะกินได้คือไข่เจียว
Mm.
หลายเนาะที่ไว้เถอะ We go now.
Hmm?
We go now.
Oh.
Two minutes. ย่านพี่น้องเบื่อเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิจัดตอนเบิดจานอยู่ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้สาวอุบลด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า
ขอบคุณครับ Bye.
ลิ้นพันอีกแล้ว